อดุลยเดชทรงครองราชย์ครบ 70 ปี เป็นปีของการเฉลิมฉลอง 60 รอบนักษัตริย์ 720 ปีสรีเวียงเจียงใหม่ และ 500 คุณราเชนอินทวงศ์และท่านรองศาสตราจารย์ดรวรลันบุญยสุรัตน์ท่านคณบดีคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ ในนามตัวแทนคณะทำงานพิธีอัญเชิญพระธาตุเจ้าไหจะเตรียมพึ่งเพื่อขอนอบน้อมถวายบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชายังคุณของพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ พระธรรมมังคลาจารย์สิริมังคโล ท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรี
มาลังสาเส นัง มหา โพธิมาก่อนจริง ญาโน โย โลกุต มิพุทธา
ขอนอบน้อมประคองกร อันประกอบด้วย10 นิ้ว กระทำอัญชุลีไหว้สาวยอยกขันดอก อันประดับประดาด้วยประทีปธูปใต้ลำเทียน มัทุบุพาราชาดวงดอก เข้าตอกดอกไม้ กับทั้งน้ำทิพยสุคนโทอัมพิโรธกะ ยอโยงเหนือเกล้า ทูลถวายบูชายังพระแก้วเจ้าติรัตนา 720 ปี สรีเวียงเชียงใหม่ และ 550 ปี นอบน้อมอย่างพระสังฆสาวกหมู่ใหญ่ อีกทั้งพระมหากรรมฐานาจาริยะ หลวงปู่ทองสิริมังคโล เจ้าอาวาส